สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ <coughs> สำหรับชุดเวนนะคะก็จะมีหนึ่งนะคะ มีสองมีห้า มีศูนย์มีแปดนะคะ แล้วก็มี เจ็ดนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ สี่นะคะกับสองนะ เราก็มาเจาะกันนะคะก็จะมี สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ สี่ แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่นะคะ ส่วนเด่นสองนะคะก็จะมี สองห้าห้าสอง สองสี่สี่สองนะคะ สองเก้าเก้าสอง ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็นหกหนึ่งหนึ่งหก ห้าสี่สี่ห้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะศูนย์แปดแปดศูนย์นะ แล้วก็จะเป็น สองศูนย์ศูนย์สองนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ สองสี่สี่สอง สองศูนย์ศูนย์สองนะคะสี่แปดแปดสี่นะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะเบิ้ลนะก็จะมีสี่สี่ สองสอง หกหกนะคะแปดแปดนะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า